สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา คะเนื้อ สำหรับท่านที่สั่งจองนะครับ ผมจะคะเนื้อแล้วก็ติดหมายเลขนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ ตอนนี้ยอดเต็มแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้โอนก็รบกวนโอนแล้วก็แจ้งสลิปในช่องทางไลน์ด้วยนะครับผมหรือท่านใดที่โอนเซเว่นก็โทรแจ้งมาได้นะครับ ว่าโอนเวลาไหนนะครับ ส่วนท่านใดที่เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ ขอท่านที่สะดวกอยู่รับตลอดนะครับ ไม่ใช่ส่งไปแล้วก็ ไม่รับนะครับ หรือมีการเลื่อนรับมากกว่าสามครั้งขึ้นไปนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครผมส่งไปแล้วแล้วก็มีการเลื่อน เกินสามครั้งนะครับ ผมขออนุญาตครั้งต่อไปคือต้องโอนเท่านั้นนะครับ อ่าเพราะว่าท่านที่จ่ายไปทางก็อยากให้มีความรับผิดชอบมากนิดนึงนะครับ มากกว่าท่านที่โอนหน่อย นะ มาเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเหรียญรุ่นเฮงชนะจนนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดแล้วก็คะเนื้อแล้วก็ติดเลข แล้วก็จัดส่งในวันถัดไปเลยนะครับ ก็คือวัน เอ่อ วันศุกร์นะครับ หรืออย่างช้าก็วันเสาร์นะครับ นี่ ก็จัดสร้างอยู่ที่สามร้อยลังนะครับ ทีมงาน บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นทีมงานสายเดียวกับคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับ ต้องบอกเลยว่างานนี้เป็นงานบุญนะครับ งานบุญถวาย ให้กับหลวงปู่หนึ่งล้านบาทนะครับ เพื่อที่จะเอาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนานานะครับ ให้กับโรงเรียนน่าจะประมาณหก ห้าหกโรงเรียนได้นะครับห้าหกโรงได้นะครับ ที่ไร้ยากนะครับ แล้วก็ยากจนนะครับ ก็ซื้ออุปกรณ์ให้กับทางโรงเรียน นี่ แล้วก็ในระหว่างงานก็พิธีค่อนข้างใหญ่มากนะครับ มีการแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านนะครับ ต้องบอกเลยว่า งานใหญ่นะครับ ถือว่ารุ่นนี้เป็นงานใหญ่ อ่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวนะเพื่อเป็นการเสียเวลาขออนุญาตแกะเลยนะครับ ก็การันตีหลักๆเลยนะ ที่มีชัวร์ๆเลยอ่ะก็จะมีเนื้อเงิน อ่าสองเหรียญนะครับนวะสองเหรียญส่วนเนื้อเซอร์ไพรส์นะครับ ท่านต้องไปลุ้นเองนะครับ ดีไม่ดีนะครับ อาจจะมีเนื้อเงินมากกว่าสองก็ได้ อาจจะเอ่อเพราะว่าเขาคะแบบโบราณ นะครับ ที่หลักๆเลยก็จะมีเนื้อเงินอ่ะหนึ่งร้อยเหรียญนวะร้อยห้าสิบเหรียญคือเขาจะคะ คะเป็นกองเป็นกองเป็นกองเลยนะแล้วก็หยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่ก็จะไม่ทราบเลยว่าทองแดงจะมีกี่เหรียญนะครับอัลปาก้ามีกี่เหรียญเนื้ออื่นๆมีกี่เหรียญนะครับแต่ที่ชัวร์ๆคือมีเนื้อเงินแน่นอนนะครับสองเหรียญแล้วนวะอีกสองเหรียญ นะครับแล้วก็คะแบบโบราณมานะครับไม่รู้ว่าเนื้อเงินจะติดมาหรือเปล่าหรืออาจจะติดมา สี่ห้า เหรียญก็เป็นไปได้หรือนวะอาจจะติดมาสักสิบเหรียญก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับหรือไม่ติดมาเลยก็อย่างน้อยก็ยังมีเนื้อเงินให้ลุ้นอีกนะครับต้องบอกเลยว่า สร้าง ทีมงานนี้สร้างค่อนข้างสวยมากนะครับออกแบบโดยเอพุทธศิลป์นะครับ งานใหญ่ งานบุญใหญ่เลยนะครับ นี่ ฉะนั้นนะครับผมเนื้อเงินก็ราคาก็จะค่อนข้างมีราคาหน่อยนะครับเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ ส่วน ถ้าไปประมูลนะครับผมต้องบอกเลยว่าตลาด ใน YouTube ก็ค่อนข้างจะ น้อยหน่อย <laughs> นะก็ค่อนข้างน้อยแต่ถ้าเกิดว่าในช่องทางอื่นนะครับที่เป็นแอปอื่นอ่ะแพงนะครับตอนนี้นะครับเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินแพงนวะก็แพง นะครับ มา เปิดกันเลย นี่นะครับเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ อ่า ไม่ได้ชี้เป้านะครับ ไม่มีการชี้เป้า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ คะ กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะคะกันเลยนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา อ่ะนี่นะครับ เทเลยนะครับ อ่านี่นะครับหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ หนึ่งร้อยลุ้น นี่นะครับ เห็นไหม ไม่ได้ชี้เป้าเลยนะเขาคะมาให้เลย สำหรับท่านใดนะครับที่พลาดโอกาสลุ้นไปนะครับ เดี๋ยวรับชม อี พี ต่อไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา แกะเนื้อให้ชมกัน อ่า เดี๋ยวมาแกะให้ชมกันเลยนะ เขาบอกว่าเนื้อนี้สวย อ่ารุ่นเนี้ยทำค่อนข้างสวยผมก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่านะเพราะว่าเขาไม่ได้แถมสัมมนาคุณให้กับสำหรับท่านที่ยกลังมานะครับเพราะว่าเขาตีเป็นงานบุญ นะครับเป็นงานบุญเลยเขาเลยไม่ได้แถมให้มานะ ลุ้นร้อยกว่าเนื้อนะแทบจะไม่ซ้ำเอ่อไม่ซ้ำแบบเลย นะครับแทบจะไม่ซ้ำแบบกันเลยนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่ารายการนะครับอาจจะเป็นทองแดงสักสิบรายการแต่อาจจะเป็นทองแดง ลงยานู้นลงยาแบบนี้ลงยาเอ่อสี แดงน้ำเงินอะไรเงี้ยนะครับแทบจะไม่ซ้ำเลยท่านที่ ลุ้นไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมก็ยังไงผมก็ต้องจิบแปะหมายเลขทีละเบอร์อีกแล้วนะครับ อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมยังไงผมก็ต้องหยิบแปะหมายเลขทีละเบอร์ทีละเหรียญ นะ เดี๋ยวผมก็จะหยิบซ้ายกลางขวาบ้างนะครับผม เพื่อที่จะให้กระจายให้มากที่สุด อ่า โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะ เริ่มติดกันเลยนะครับในระหว่างที่ผมติดผมก็จะไปแบบเร็วๆนะเพื่อที่จะ ประหยัดเวลา ในการลงคลิปวิดีโอนะครับเวลาที่ผมแปะก็เหมือนเดิมแหละนะแต่เวลาเร็วผมก็จะย่อให้ให้ไวขึ้นเท่านั้นเองนะครับไปกันเลย
ศิษย์หลวงปู่เฮงได้ยินเสียงเพลงเปิดให้ดังดังเสียงเพลงมีมนต์คลังเพราะแต่งด้วยใจถวายหลวงปู่ เหรียญรวยห้าแจรูปไทยฝากให้อุ้มชูพุทธศิลป์ชั้นครูอยากบอกให้รู้ผมทำด้วยใจ หลวงปู่เฮง แห่งวัดด่านช่องจอมกาบเชิงดินแดนข้าวหอมสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่ ถึงลูกจากมาสถาปู่เฮงล้นใจเกจิดังแดน
โอเคครับผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ค่าเนื้อเราก็ติดหมายเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับผมนี่ ติดเสร็จแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ชุดนี้นะครับก็ปิดหมดแล้วนะครับก็มี พี พี เอฟ ซี จองไว้หมดแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการจัดส่งให้นะครับส่วนท่านใดนะครับอยากจะลุ้นร่วมกับผม เสาร์นี้ เจอกันแน่นอนนะครับเสาร์นี้เจอกันแน่นอนฝากกดติดตามไว้รอเลยนะ ติดตามกดกระดุงกระดิ่งกดอะไรได้กดเลยนะครับโดยเฉพาะกระดิ่งห้ามพลาดนะครับถ้ากดกระดิ่งเวลาผมอัปเดตอะไรนะครับมันจะเด้งแจ้งเตือนท่านทันทีนะครับท่านก็จะ ไม่พลาดนะครับในการติดตามในการที่ผมอัปเดตในแต่ละรุ่นนะครับท่านก็จะไม่พลาดนะครับส่วนท่านใดที่กดติดตามอย่างเดียวนะครับนานๆมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ มาเด้งอีกทีอ้าของหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เออนะส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวมาชม อี พี หน้าเรากันเนาะรายละเอียดจะเป็นอะไรยังไงเนาะ การจัดสร้างอะไรเงี้ยนะครับ พวกเนื้อพิเศษต่างๆนะครับอันนี้เป็นงานเร่งด่วนจริงนะก็คือ รีบเอามาทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับได้ลุ้นกัน ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับทุกท่านจะได้ช่วงเสาร์อาทิตย์กันนะครับใน ชุดนี้นะครับส่วนที่ผมจะเปิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดช่วงวันเสาร์นะอาจจะอัปเดต ลงในช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นหรืออาจ อาจเร็วๆเลยก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายนะครับก็ฝากติดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ